ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับก็สวัสดีนะครับสำหรับเช้านะครับของวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้นัดมีรถไถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ มาแนะนำนะครับให้กับลูกค้า FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานขุดมันนะครับช่วงนี้นะครับกำลังหากันเยอะเลยนะครับฝนตกชุบๆนะครับใครกลัวหัวมันเน่านะครับอย่าไปขุดมันก่อนก็สามารถมาเลือกซื้อมาจับจองกันได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ หรือว่าจะเป็นโรตารี่ครับตอนนี้นะครับโรตารี่ของใหม่มือหนึ่งนะครับเราก็มีส่วนลดให้ถึง 3,000 บาทเช่นกันนะครับส่วนกระบะอเนกประสงค์ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับวันนี้นะครับนัดมีรถไถรถเกี่ยวนะครับมี DC 68 ด้วยนะครับราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถไถมือ2สภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับโดยทีมงานของณัฐแทรกเตอร์เองนะครับไม่ตรงปกไม่ตามรีวิวครับตัวนี้นะครับเราคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนนะครับเงื่อนไขของเรานะครับใครที่จะมาออกรถกับทางร้านนะครับก็มีเงินมัดจำ10,000 บาทนะครับแล้วก็ขายสดนะครับสามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับถ้าใครอยากผ่อนนะครับก็คือต้องเป็นลูกค้าของธกส.เท่านั้นนะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า KRT 140 พัทนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางตัดหญ้านะครับเป็นหางตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับคันนี้ราคาไม่ถึงแสนครับราคา soft ๆเลยนะครับราคาอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับตัวนี้ราคา 90,000 บาทนะครับส่วนคันละ 70,000นะครับเป็นเก่านอกนะครับตัวนั้นไม่มีอุปกรณ์นะครับ หลายๆท่านหลายๆคลิปนะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาไหนคันละ 70,000หลอกลวงกันหรือเปล่านะครับมีนะครับมีจริงนะครับมาคันที่2ครับ เป็นคูโบต้า KRT 140 พัท2คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับไม่มีเล่มทะเบียนเหมือนกันนะครับมีใบซื้อขายให้นะครับตัวนี้ยางสวย4เส้นเช็คใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับสตาร์ทแบตได้ปกตินะครับเช็คเรียบร้อยของเหลวเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับคันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับเพิ่งลงคลิปไปนะครับราคา 128,000 บาทมีใบดันมีหางแล้วก็มีล้อเหล็กนะครับ ณัฐแทรกเตอร์นะครับเราชัดเจนนะครับเวลาที่รีวิวนะครับก็บอกลูกค้าทุกจุดทุกรายละเอียดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือหางเขานะครับเป็นหาง3นะครับท้ายสวยๆมีแขนลากพ่วงให้ด้วยนะครับเป็นรถที่ น่าใช้งานนะครับสำหรับ KRT นะครับเพราะว่าเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายนะครับเติมน้ำมัน500นะครับไม่ถึง500ใช้งานได้ทั้งวันนะครับใครที่จะเอาไปไถไปตัดหญ้านะครับเขาเรียกว่าเป็นรถ ไถทุ่นแรงแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นเพลาเดียวสูบเดียวนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับหัวเครื่อง14แรงแบตหมดก็ไม่ต้องไป ห่วงอะไรนะครับ ก็สามารถ ใช้มือหมุนเพื่อสตาร์ทเครื่องทำงานต่อได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มานะครับ ถัดมานะครับก็ขึ้นเป็นรถแทรกเตอร์บ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแทรกเตอร์ 3 สูบ 2 เพลานะครับ เป็นรุ่น 32 แรงม้า เป็นรถค่อนข้างที่จะปีใหม่ แล้วก็เป็นรถเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ พวกซีลล้อต่างๆ จุดรั่วซึมนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ สีสวยนะครับ รถสีเดิมครับ เราเก็บแค่สีคันล่าง แล้วก็ใส่ท่อใส่หน้ากากให้นะครับ ใส่ท่อใส่หน้ากากให้ นะครับ สวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับผานพรวน 5 ใบนะครับ แขนหลังก็จะเป็นก้ามปูครับ ตัวนี้รถปี 62 ใช้งานปี 60 ครับ ใช้งาน 3,601 ชั่วโมงการทำงานนะครับ เดิมๆนะครับ ปั๊มเพิ่มเดิมนะครับ ตัวนี้การันตีเครื่องเกียร์ดีครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทนะครับ เล่มก็ใกล้มาแล้วครับคันนี้นะครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นไปซื้อก็รอเล่มจากคูโบต้าลิสซิ่ง 45 วันทำการนะครับคันนี้ ค่าขอข้ามไปเลยนะครับ ตอนนี้ติดจองเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณ FC จองออนไลน์จากทางจังหวัดบึงกาฬมากๆนะครับ จองเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้จะเป็น 36 แรงนะครับ ช่วงนี้ 36 ขายดีครับ ถ้าสังเกตในคลิปก่อนๆหน้าคลิปรีวิวอัปเดตสินค้าเนี่ย 36 แรงมี 4-5 คัน ตอนนี้เหลือเจ้าคันโค้งแค่คันเดียวนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ 2 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ราคาเพียง 285,000 บาทนะครับ ราคาซอฟๆสภาพยาง 90% นะครับ 90-80% นะครับ ลูกหมากซ้ายขวาเช็คเก็บงานทำสีใหม่ทั้งระบบครับ ตัวนี้ถือว่า สวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รถไว้ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย เครื่องยนต์เป็น 3 สูบไดเรกแล้วนะครับ เป็นเกียร์เร็วแล้วนะครับ ใช้งาน 2,000 กับ 75 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ไม่ได้เกาะหางไว้นะครับ คันนี้ไม่ได้เกาะหางไว้ ท้ายสวยๆนะครับ ใครที่ อยากได้รถไว้ใช้งานครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะครับ ตัวนี้เป็น 36 แรงม้านะครับ ปี 54 55 นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น รถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้า L4018 ตัว DT นะครับ เป็น 40 แรงม้านะครับ คันนี้นะครับ ยางเดิม ยางสวย สีเดิม สีสวยนะครับ รถเดิมทุกจุดทุกระบบเลยนะครับ อันนี้ราคาเพียง 385,000 บาทนะครับ ผมลดลงมาจากราคา 400,000 นะคันนี้ นะครับ เป็นตัว 40 แรงนะครับ รุ่นนิยมเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับ รถจดปี 60 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้ก็ เป็นรถไล่นะครับ ใช้งาน 2,732 ชั่วโมง จะได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะได้หางบุกเบิกด้วยนะครับชุดท้ายสวยๆเลยนะครับ มีแขนลากให้ด้วยนะครับคันนี้นะ ถัดมานะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า L4508 DI ครับคันนี้ ใครที่ต้องการรถรุ่นใหญ่ๆไว้ไปใช้งานครับเป็นรถไถรุ่น L ตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับกระโดดขึ้นมาเป็นรถ4สูบแล้วตัวนี้เป็น45แรงม้านะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบไดเรกเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ อันนี้คือสีเดิมๆทั้งคันนะครับไม่ได้เก็บสียังไม่ได้ขัดนะครับรถมาจากบ้านลูกค้าแบบนี้รถถือว่าแห้งดีครับจอดไว้นานมีซีลล้อด้านขวารั่วตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเก็บให้ นะครับราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 245,000 บาทครับลูกค้านะ 245,000 บาท ใช้งาน 2,367 ชั่วโมงก็ถือว่าสมมาพาควรครับ นะครับรถสวยๆสีเดิมๆครับ นะครับตรงนี้ ลูกค้าเขาเชื่อมแขนลากมานะครับเสื้อไม่ได้แตกนะครับเสื้อสวยมากนะครับเสื้อตัวนี้สวยนะครับมาพร้อมกับผาน DH 226D Heavy นะครับ ราคา 245,000 ครับ เต็มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Kubota L4508 DI เป็นเครื่องยนต์4สูบ Direct นะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะเป็น L4708 ตัว DT ครับ คันนี้ถามเข้ามาเยอะนะครับถามมาเยอะมากๆนะครับมีคนที่จะนัดเข้ามาดูนะครับแต่ยังไม่ทันได้เข้ามานะครับตัวนี้47แรงม้านะครับ4สูบ2เพลา4วิวครับมีใบมีดนะครับก็เต็มๆครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นได้ไปเหมือนรถใหม่นะครับคันนี้ราคา 395,000 บาทราคานี้ถือว่าสุดคุ้มนะครับถือว่าสุดคุ้มมากๆนะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นด้วยนะครับเพราะรถเราบิ้วเช็คสภาพใหม่นะครับสีใหม่ทั้งระบบนะครับสติกเกอร์นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับคันหน้าลูกปืนล้อหน้าลูกหมากยางใหม่ทั้ง4เส้นนะราคานี้นัดบอกเลยว่าหายากนะครับหายากเราไปซื้อรถตามสภาพเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเรามาประเมินงบการเก็บนะครับไหนจะต้องยางนู่นนี่นั่นนะครับการเก็บทั้งเช็คชุดคันหน้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40,000 นะครับนัดบอกเลยไม่ต่ำกว่า 40,000 คืออันนี้คุณซื้อไปคุณคุ้มคุณจบเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ L4708 มาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นยันม่า45แรงม้านะครับเราเปลี่ยนโฉมเป็น49แรงม้านะครับ4สูบไดเรกนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยตัวนี้ก็หน้าใบมีดใหม่เหมือนกันนะครับงบไม่ถึง47นะครับมีเงินอยู่ 300,000 นะครับอยากได้คันไหนนะครับมาเอาคันนี้ครับรถเช็คใหม่นะครับ เก็บงานใหม่อุปกรณ์2ชิ้นครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยสวยๆยางใหม่4เส้นเหมือนกันนะครับคันนี้ราคา 295,000 บาทนะครับ PPFC ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับวันนี้อากาศดีเพิ่งฝนท้องฟ้าเพิ่งเปิดครับวันนี้นะครับไม่มีพายุนะครับไม่มีฝนนะครับช่วงเช้าของณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีครับให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับใครที่สนใจวันนี้ก็สามารถ เดินทางเข้ามาเลือกซื้อสินค้ากันได้นะครับร้านเราเปิดทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดข้าราชการนะครับเปิดทุกวันทำการเลยนะครับแล้วร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูสินค้ากันได้นะครับตัวนี้เป็นเจ้า MU นะครับ4902 49แรงม้าครับยางก็ ตัวนี้ยางประมาณสัก 60% แล้วกันเนาะคันนี้นะครับ เราเก็บสีคันล่างครับสีชุดบนสีเดิมนะครับราคา 490,000นะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นครับใช้งาน 2,500 ชั่วโมงคันนี้นะครับ สวยๆครับเป็นรถ รุ่น M ตัวเล็กๆนะครับรุ่น M ตัวเล็กๆรุ่นแรกๆนะครับเป็นรุ่นขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับฐานเป็น 246 HW นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับ 3,496 ชั่วโมงเมื่อกี้บอกชั่วโมงการทำงานผิดไปนะครับขออภัยด้วยนะครับอันนี้นะครับ ฝากราคาไว้ที่ 490,000ครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้จะเป็น YM 351A ส่วนวันนี้จะมีYM 357A เข้ามาเพิ่มนะครับก็รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับสองคันนี้นะครับแต่พูดถึงคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับคันนี้ 2,500 ชั่วโมงนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับรถสวยสีเดิมนะครับเก็บแค่สีคันล่างนะครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยครับ ใช้งานตัวนี้นี่ครับ 2,500 ชั่วโมงแท้ 2,582 ชั่วโมงการทำงาน นะครับผมจำ ชั่วโมงการทำงานสับสนนะครับตัวนี้ 80% นะครับเรื่องยางนะครับรถถือว่าสีสวยเดิมนะครับมาพร้อมกับผานพรวน CMT ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาทนะครับจาก 439,000 นะครับมานะครับ มีเจ้า M7040 ด้วยนะครับวันนี้นะครับ มาชมกันต่อนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวรถเกี่ยวด้วยแล้วกันนะครับคันนี้เป็น รถ ไถคูโบต้า L2605 2 เพลา 4 wheel ครับยางสวย4เส้นนะครับมีใบดันแล้วก็มีหางนะครับใบดันยังไม่ได้ใส่ไว้นะครับเพิ่ง ขึ้นมานะครับเพิ่งเช็คแล้วก็เอาขึ้นมานะครับตัวนี้นัดเอาไปใส่แผ่นหลังคาให้ใหม่ใส่เบาะให้ใหม่ครับรถถือว่าแห้งดีนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทมาตัวถูกกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นอิซกินะครับ TL 2203ครับ23แรงม้า3สูบนะครับตัวนี้2เพลา 4 wheel ครับ ราคา 70,000 บาทตัวเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยนะครับ เอาหางตัดหญ้าด้วยก็อยู่ที่ 93,000นะครับคันนี้นะ นี่แหละครับ ถามกันเข้ามาเยอะครับมีจริงไหมรถราคา 70,000นะครับคันนี้เลยนะครับ 70,000 บาทไม่มีเล่มทะเบียนนะครับมีใบซื้อขายให้นะครับเป็นเก่านอกนะครับก็มี หลากหลายรุ่นหลากหลายราคาให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันมาดูเจ้า M7040 ครับ70แรงม้าครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถถือว่าเนื้อตัวสวยนะครับเนื้อตัวสวยเลยคันนี้นะครับนัดสั่งหน้าใบมีดมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ก็รอใบมีดอยู่นะครับ แถมค้อนน้อยครับแถมค้อนน้อยเป็นสลักนะครับเจ้าของเดิมเขาทำมาเวทถ่วงหน้าเวทถ่วงหลังครบนะครับตัวนี้ก็ขายตามสภาพนะครับยางหลังก็หมดแล้วนะครับยางหน้าก็ประมาณ 70% นะครับ 70-80% แต่มีแหงตามหน้ายางนะครับคันฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ขายราคาตามสภาพนะครับตัวนี้นะครับขายราคาตามสภาพรถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ ส่วนหางตัดหญ้านะครับ ช่วงนี้โซนภาคใต้นะครับนัดมีคิวลงใต้นะ ใครที่โซนภาคใต้อยากได้หางตัดหญ้านะครับ เราไม่บวกราคาค่าขนส่งนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ที่ 25,500 นะครับ 25,500 นะครับ เมตร 20 ตัวนี้เมตร 20 สยาม 27,500 บาทนะครับ 27,500 บาท ไปใส่รถ 36 ดิปเปอร์ 19,500 นะครับ ผมลืมรถเกี่ยวนะครับ เผื่อลูกค้ารอดูรถเกี่ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวขอไปแนะนำราคารถเกี่ยว เทรลเลอร์ก็มีนะครับ อันนี้กระบะนั่งปลูกมันนะครับ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ นี่ก็ผลิตกันมาเป็นปีแล้วครับสำหรับกระบะอเนกประสงค์นะครับ ของค่าย NT ของเรานะครับ ผลิตกันเรื่อยๆครับ ทำแทบไม่ทันนะครับ ตัวนี้สเปคใส่ M95 นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งสเปคใหญ่พิเศษนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 16,500 นะครับ รถเกี่ยวนะครับ มาดูด้านรถเกี่ยวกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น DC70G นะครับ รถเกี่ยว รถอุ้มนะครับ ตัวนี้ขายก่อนบิวนะครับ ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทนะครับ 330,000 บาท ตัวนี้นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบ รถสวยนะครับคันนี้นะครับ รถสวยนะครับหญ้าขึ้นแล้วหญ้าเริ่มขึ้นแล้วข้าวปลูกเริ่มขึ้นแล้วครับฝนตกใส่นะครับ มาอีกหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ DC68G นะครับ ถามหากันเยอะนะคันนี้นะครับ ราคา 240,000 บาท ถ้าเอาเทรลเลอร์ด้วยนะครับ เรามีเทรลเลอร์กลับมากับเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ 270,000นะครับ ใครสนใจนะครับ พร้อมเทรลเลอร์ก็ 270,000ถ้าเฉพาะตัวรถก็อยู่ที่ 240,000นะครับ รถสวยสภาพพร้อมเกี่ยว แท็กสวยช่วงล่างดีทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รถใกล้ๆบ้านครับ พอดีคุณแม่แกขายออก เนื่องจากคุณพ่อไม่สบายนะครับ ก็เลยต้องได้เอาเงินตรงนั้นมารักษากันก่อนนะครับ หางตัดหญ้ามือสองครับ ตัวนี้เมตร 4ตาช้างนะครับ ขายราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทแล้วกันนะครับ มียอยให้ครบนะครับ เครื่องปลูก 35,000นะครับ เครื่องปลูกอ้อย 35,000อันนี้จะเป็นอุปกรณ์มือสองโรตารี่1เมตรของ KRT นะครับ ราคา 23,000ครับ โรตารี่164ตาช้างนะครับมีนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 30,000ครับ 32,000 บาทนะครับ เครื่องเจาะหลุมนะครับคาดเคลือดนะครับ หางนะครับ มีประมาณนี้ครับ โรตารี่ฟาร์มเทคมือสองครับ ตัวนี้ 38,000โรตารี่มือสองตาช้างก็ให้ 38,000เหมือนกันครับ RX 182F นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆ FC ท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถนะครับ ก็สามารถกิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนเบอร์นะครับ เบอร์หลักก็ 0918611191 นะครับเฮียนัทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ก็จะเป็นเบอร์เจนะครับ เบอร์ซอก็ 63 313 0447 นะครับเผื่อโทรหานัดไม่ติดก็สามารถโทรเข้าเบอร์เจ๊ได้เลยนะครับ ยินดีบริการรับสายนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าตอนกลางค่ำกลางคืนถ้าไม่ได้รับก็คือปิดเสียงไว้แล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ส่วน FC ท่านใดที่จะโทรตั้งแต่เช้าๆนะครับ นัดก็บอกไว้เลยครับว่าเปิดเสียงประมาณ 7 โมงนะครับ ก็สามารถโทรเข้าได้ 7 โมงเช้าของทุกๆวันนะครับ สนใจนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถที่ติดจองแล้วก็โรตารี่ครับ อย่างที่บอกครับโรตารี่ก็มีส่วนลดนะครับ เพิ่มให้ตัวละ 3,000 บาทนะครับ ถ้ามารับกลับเองนะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ ไม่ว่าจะเป็นค่ายใดขนาดใดนะครับ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้กับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ